สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับไร่พฤกษาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนาแดนจะพามาดู สมุนไพร ราชาแห่งการถอนพิษนะครับ ราชาแห่งการถอนพิษนั้นก็คือ รางจืดนะครับ ต้นรางจืดตอนนี้นาแดน พาท่านผู้ชมเข้ามาในป่านะครับ นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือ ราชาแห่งการถอนพิษนะครับ ว่านรางจืด ที่คน โบราณนะครับ จะใช้นิยมถอนพิษ กันนะครับ เดี๋ยวน้าแดนจะพาไปดู ต้นที่มันโตกว่านี้หน่อยนะครับ ตรงนี้จะมีรางจืดอยู่เยอะมากนะครับ ที่เป็นงานๆนะครับ รางจืดตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ของเขานะครับ นี่นะครับ เป็นรางจืดเป็นต้นใหญ่ นี่นะครับ สำหรับรางจืดนี่นะครับ การขยายพันธุ์ก็จะขยายพันธุ์ด้วย เถาของเขานี่นะครับ เถาอย่างนี้นะครับ ที่มีลายๆอย่างนี้นะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับอย่างนี้ เราจะตัดนะครับ ท่านจะเห็นข้อไหมครับ ตัดเอาข้อของเขาไปปักชำลงในดินนะครับ เขาก็จะแตก รากได้อย่างง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่ามันมีเยอะๆอย่างที่น้าแดนเดินอยู่นี่นะครับ ท่านสามารถขุดเอาต้นนี้นะครับ ขุดเอาต้นอย่างนี้ไปปลูกได้เลยนะครับ หรือไม่ ท่านตัดต้นแก่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นข้อๆนี้นะครับ ที่มีข้อมีตุ่มอย่างนี้นะครับ เขาจะติดง่ายมากนะครับ นี่นะครับ เถาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ที่มีข้อเอาไว้สองข้อนะครับ ข้อหนึ่งลงดินอีกข้อหนึ่งไว้ข้างบน ชำใส่ถุงดำนะครับ เขาก็จะติดง่ายนะครับ เป็นพืชที่ปักชำได้ง่าย ทีนี้ เราจะมาพูดถึงสรรพคุณนะครับ <coughs> น้าแดนจะมาพูดถึงสรรพคุณ ของว่านรางจืด ตอนนี้ลมหนาวมาแรงมากนะครับ ก็จะมี เสียงแตกๆไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชม นี่เป็นรางจืด ที่ขึ้นมาเป็นกอนะครับ นี่นะครับ ท่านลองดูลักษณะใบนะครับ นี่เป็นใบของรางจืด นี่นะครับ เห็นชัดนะครับ เขาจะเป็นข้อเถาของเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเขียวๆอย่างนี้ก็ยังชำไม่ได้ ทีนี้น้าแดนจะมาพูดถึงสรรพคุณนะครับ คนโบราณนิยมใช้ถอนพิษนะครับ ถอนพิษยาสั่ง ยาเบื่อยาเมา นะครับ ยาฆ่าแมลง สารตะกั่วหรือถอนพิษไข้นะครับ ถอนพิษไข้ แล้วก็ ใช้เป็นยาเย็นนะครับสำหรับ สมุนไพรละใบรางจืดเนี่ยครับจะเป็นยาเย็นนะครับ ห้ามดื่มติดต่อกันเกิน 20 วันนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นยาเย็นถ้าไปทำให้ร่างกายเราเย็น หมดความร้อนก็อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นนะครับ รางจืดนี้นะครับ ก็เป็นยาที่คนโบราณใช้ ถอนพิษนะครับอย่างก็เช่น ไปดื่มเหล้าเมานะครับเดี๋ยวน้าแดนจะเดินไปพูดไปนะครับ หากว่าท่านไปดื่มเหล้าเมามานะครับ เมาเหล้ามาก ไม่ได้สติสตังก็สามารถต้ม ใบรางจืดนี้นะครับต้มสดๆก็ได้นะครับให้ดื่มกินแต่ว่ากินสดนี่ จะไม่เหมือนกินแห้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ขมเบื่ออยู่ ในตัวนะครับกินแล้วจะไม่อยากกินอีกนะครับถ้ากินสดๆเพราะฉะนั้น วิธีกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถอนพิษอะไรก็ช่าง วิธีกินก็คือจะต้อง กินตากแห้งนะครับเก็บใบมาเยอะๆหั่น เอาไปตากแห้งแล้วก็มาชงกินเหมือนน้ำชานะครับเราจะใช้อย่างนี้นะครับ ใช้2นิ้วอย่างนี้นะครับหยิบ ใส่แก้ว แล้วก็เอามาชง ดื่มเพื่อถอนพิษนะครับ พอๆก็กินชานะครับท่านใดที่ดื่มน้ำชาเป็นประจำก็จะรู้นะครับก็ใช้ปริมาณเท่าๆกับชานะครับ นี่ครับเป็นใบรางจืดผมถือมาด้วย เพราะว่า จะเอามาให้ท่านดูว่าใบลักษณะ เถาของเขานี่นะครับ ใช้ถอนพิษยาสั่งยาเบื่อยาเมาคนโบราณนะครับ เขาจะมียาสั่ง นะครับตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยครับรางจืด ขึ้นเป็นกอ คนโบราณถ้าไปกินเหล้านอกบ้านกลับมานะครับก็นิยม ชงชารางจืดกิน เพื่อถอนพิษยาสั่งเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่า ใครจะเอายาสั่งมาให้เรากินหรือเปล่านะครับในสมัยโบราณ คนโบราณจึงนิยมปลูก รางจืดไว้เพื่อจะถอนพิษยาสั่ง นะครับส่วนปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาว่ากันถึงยาฆ่าแมลงนะครับ สามารถ ล้างสารพิษที่เกิดจากการฉีดยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านี่ก็มีพิษ ร้ายแรงนะครับรางจืดสามารถ ล้างออกได้นะครับชงเป็นชาดื่ม เพื่อจะป้องกันล้างอย่างเราไปทำงานมานะครับเหน็ดเหนื่อยมาจากการงานเย็นๆนะครับ เราก็มาชง รางจืดกินนะครับ เพื่อจะล้างสารพิษที่เราได้ไปทำที่เผื่อมันจะตกค้าง หรือว่าสูดดมเข้าไปในร่างกายนี่นะครับ สามารถ ช่วยได้นะครับรางจืดสามารถช่วยได้ นี่คงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะป่ามันรกทึบมากนะครับ ต้นไม้มันใหญ่ ป่ามันรกทึบ เราสามารถชงล้างสารพิษได้ โดยเฉพาะทุกวันนี่นะครับ มลพิษ และสารตะกั่วในอากาศเยอะแยะมากมาย ที่เราสูดดมเข้าไปนี่นะครับรางจืดนี่ก็สามารถ ช่วยล้างสารพิษเหล่านั้นออกมาได้นะครับ สำหรับเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาที่ใช้สารเคมีสารพิษเป็นประจำ ก็ควรมี ปลูกไว้ติดบ้านนะครับสำหรับเจ้ารางจืดตัวนี้นะครับ ก็น่าจะปลูกไว้ติดบ้านไว้นะครับ พอท่านกลับมาจากการทำงานฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาต้ม แล้วก็ล้างสารพิษออกได้นะครับ ตรงนี้จะเยอะนะครับ แต่ว่าต้นยังไม่ค่อยโตเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับนี่นะครับเขาจะมีอยู่ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ใบของเขา นี่นะครับ มีอยู่ทั่วไป ที่สำคัญที่สุดนะครับ สารพิษที่อยู่ในร่างกายเราที่ยาปัจจุบันแผนปัจจุบันไม่สามารถจะล้างหรือว่าจะขับออกได้อย่างเช่น สารพาราควอตนะครับ ไม่มียาชนิดไหนสามารถขับออกได้นะครับ ถ้าใครกินเข้าไปหรือว่า โดนเข้าไปนี่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ แต่ว่ารางจืดนะครับ สามารถขับสารพาราควอต ได้นะครับ หรือว่าสาร หรือว่ายาฆ่าหญ้าทุกชนิดนี่นะครับยาง รางจืดนี่สามารถช่วยได้ ทีนี้วิธีกินนี่นะครับ มันก็ มีโทษ มีคุณมันก็มีโทษด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเรากินติดต่อกันเกินกว่า 20 วัน นะครับ ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มันมีความเย็นความร้อนอยู่ในตัว เพราะว่ารางจืดสามารถถอนพิษไข้ขับพิษร้อนออกจากร่างกายได้ ทีนี้ พอร่างกายเรากินยารับยาไปมากๆ ก็อาจจะทำให้ร่างกายเราผิดปกติหรือแปรปรวนได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรดื่มติดต่อกันเกิน 20 วัน หรือถ้า เราจำเป็นต้องดื่มถ้าอย่างนั้นก็จะดีนะครับ หากว่าโอ้วันนี้เบาหวานจะขึ้นชงสักแก้ว หรือว่าวันนี้ไปฉีดยาฆ่าแมลงมา ก็เอาสักแก้วหนึ่งเช้าแก้วเย็นแก้ว สัก 4-5 วันอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มีคุณก็ต้องมีโทษ ควรใช้ยาอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าว่านรางจืดจะเป็นยาเย็นจะทำให้ร่างกายของเรานั้นหมดความร้อนนะครับ ถ้าเรากินไปมากๆ อาจจะทำให้ร่างกายแปรปรวน เพราะฉะนั้นจงดื่ม แต่พอประมาณนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นจะต้องดื่ม อย่างก็ไข้ขึ้นเอาสักแก้วสองแก้วหรือ ดื่มติดต่อกันสักอาทิตย์หนึ่ง หรือเราไปฉีดยาฆ่าแมลงมา เราสงสัยว่าจะมีสารพิษตกค้าง เราก็ดื่มสัก เช้าเย็นสัก2 วัน 3 วันนะครับ เพื่อล้างสารพิษออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็บางทีเราไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ทีนี้มลภาวะทุกวันนี้นะครับ เราอาจจะสูดดมสารพิษหรือสารตะกั่วหรืออะไรเข้าไปในร่างกายก็ รางจืดนี้นะครับ สามารถช่วยล้างออกมาได้ หรือว่าขับพิษนั้นออกมาได้นะครับ วิธีดื่มนะครับ ก็อย่างที่น้าแดนบอกนะครับ เอาไปหั่นตากแดดไว้นะครับ แล้วก็ชงกินแบบชา ใช้ปริมาณต่อแก้วก็พอๆกับใช้ชานะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมฟังแล้ว จะเข้าใจนะครับ แต่การที่จะ ให้คนใช้สมุนไพรทุกวันนี้นี่มันยากมากนะครับ มันยากมากน้าแดนก็ จำเป็นก็จะต้องออกมาพูดนะครับ ถ้าน้าแดนไม่ออกมาพูด สูตรยาสมุนไพรไทยนี้ก็คงจะหายไปจาก ผืนแผ่นดินไทยต่อไปก็จะไปเป็นของต่างชาติกันหลายชนิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองใช้สมุนไพรไทยดูนะครับ สมุนไพรไทยที่ คนโบราณงั้นได้ใช้มาชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ถ้าวันนี้ท่านน้าแดนไม่ออกมาพูดก็คงจะหมด แค่รุ่นน้าแดนนะครับ ก็จะไม่มีใครสืบทอดสมุนไพรไทย ต่อนะครับ ก็เลยต้องออกมาพูดให้กับท่านผู้ชม ได้ชมและก็ได้ทดลองใช้ดูนะครับสำหรับสมุนไพรไทย สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ